สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศ หลังเวทีนะครับ ผมวันนี้เขาเดินทางมาไกลแห้งพี่น้อง มาที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ผม เบิ่งเต็นแต่ละคนอยู่
นี่แหละอยู่แบบชีวิตหมอลำพี่น้อง นี่พัดลมหน่อยพุละอันนะสิครับแล้วก็มี แนวหอยผาหอยนั่นนี่ได้เลยครับผม
ครับ ใส่เกลือไหมเด้อ ไหนมีพัดลม
นี่ครับตรงนี้พัดลมส่วนตัวเด้พุละอันหนึ่งแมนนะครับมีกล่องมีกระจก
พัดลมส่วนตัว
แล้วก็มีอย่างเพิ่มมาอย่างก่อนนี่มีพัดลมหน่อยน้ำพุละอันหนึ่งนะครับ
พัดลมหน่อยอากาศเอ้ามานี่
แมนครับ
ว่าฝนที่ตกก็บ่ตก
แมน
แต่ว่าบ่ตกแน่นอน
นะครับ พอตกเราเมื่อนี้ฟ้าโป้งแมนครับเสื้อผ้านะครับแล้วก็ราวตากผ้านะครับ
แล้วก็สุดห้าวหาพี่น้อง มาไกลแห้ง
ไก่ที่ดี
แต่ละคน เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ทางนี้ยูริกับกล้องวายุ โอ้ นอนแล้วบ่ได้นี่
นี่ครับผม
อ่า
อันนี้เต้นเพชรน้นตุนครับ
ต้นต้นเป็นโน้นตุน
แมน
เต้น
เต้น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 เพชรน้นตุน
ฟ้าหนาเต็มกล่องเลยวะ อันนี้กับมาไล่พี่น้องนี่แหละกะยีประมาณนี้พี่น้องเอ้ยชีวิตหลังเวทีครับผม เสียพานาเพีย อันนี้ก็ เอฟ ซี มันมา หาตั้งเศร้าๆหน่อยนี่ เอฟ ซี ผู้จัดการโพดก็ กำลังเคลียร์คิวงานนะครับผม
บัญชีบัญชี
เพราะว่าเออบัญชีคิวงานนั่นมาหลายแห้งตอนนี้ คืองานเข้าเยอะมากนะครับผมสามารถติดต่อคู่ชินจังได้เด้อครับผม
แม่น เพราะว่าเดี๋ยวงานหนังสีแบงไอ้ผู้จัดการเราเห็นนะนี่สิรับจากคอนเสิร์ตเออเราท่าน
เอาประท่านเอาประท่าน ตอนนี้ขนาดมันนี่กับซี่หาคิวอยู่มันนี่
โอ้ร่วมของบอลปนิสิบกว่าคิว
ซื้อหมคิวมันสรุปแล้ว นี่ นี่ อันนี้โอ้ย ปอบมึงเลย อันนี้แดนเซอร์ใหม่มารอออดิชั่นนะนี่ แดนเซอร์ใหม่มารอออดิชั่น
มาสมัครมื้อนี้นี่ลูก
อีกไว้มียาความดันเบาหวานนี่ยังบ่เตรียมไป
เขามีปิ้นแห้งอยู่เด้
มีแต่ยาดมเนี่ยบ่มีอันความดันเนี่ยเนี่ย ไม่ได้ใช้ไม่ได้ อันนี้ เอฟ ซี กับมาหาได้เป็นเว้นเลย มารอดได้เป็นเว้นแล้ว นี่ก็พี่กล้วยนะพี่น้อง ผู้ใดว่าสบายว่าสบายเด้อครับชีวิตมารับ นี่สิได้เงินคนเงียบบ่ออกว่าสิได้เนาะ น้องเสียตัว เสียทั้งนี้ครับกำลังเตรียมความพร้อมแต่งหน้าแต่งยังครับ มากับคนขับรถนะครับผมโชเฟอร์ นักแต่ง
จมูกพุ่งมากวันนี้บอกเลย
คุณพี่ดอกรักก็นอนเอาแรงนะครับผม มาคุณแม่ว่าไรเล่าเขียดมันสั่นนี่ ก็เงินคุณพี่ เนี่ยเราผักผ่อน อะไร รถบัส บ่รู้แล้วเพิ่นไปใส่ ยิบถือแล้วก็ลงเหมือด
เอาเพิ่นบ่ได้ล็อกเลยล่ะ
เสื้อผ้า เสียผ้าหลายแห้งไปหน่อยเพราะเพลงและชุดนะครับผม อันนี้ คู่ชิ้นจังนอนถ่ารับงานเลยตอนนี้ โอ้
โอ้ยพี่น้องห่างโทรศัพท์ก็บ่ได้ ไปใส่กระต้องพกตลอดย่านเขาเจ้าโทรมาแล้วบ่ติด
เอาไว้ในตำแหน่งไม่เฮา
อันนี้ก็
จะเริ่มเมื่อใด
คิดดูเมื่อใดมันขับรถผมแล้วจะค่อยเสียไป
ห่วย
ห่างโทรศัพท์บ่ได้ต้องพกไปตลอด
กับมืออื่นนี่ล่ะ
ถ้าจะภาพโทรมาโอ้ยบ่ได้กลับขอนแก่นเนาะมันเลยแบบนั้นเลยแหม
มันกับพานคนแก่นอยู่ไหม
ผ่านหยังเขาบ่ได้ไปทางนั้นเขา
หลักกับเขาสุวรรณเลยเด้
เนี่ย
สุวรรณหลัก
สุวรรณผู้หาบอกหรือว่าสุวรรณไหน
สุวรรณภูมิหลักกับเกษตรวิสัยอีกเด้ร้อยเอ็ดทั้งสอง นั่นแหละหลักกับยโส
บ่ได้เขาขอนแก่นงานต่อไปผมแล้วจะค่อยว่ากัน
เที่ยวเลย กับวันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวต้องเขาขอนแก่น เพราะว่ามันต้องมันวงสองชั่วโมงไง เขาได้เขาขอนแก่นหลักมาซับไทยกันใช้รถ
โอ้คือจับคือยังยูทูบเบอร์เลย
แมนเนาะแมน เขาได้ไปนอนขอนแก่นก่อน หลักอะตื่นขึ้นกะนอน
สิบสองเพราะว่า
แล้วงานสุวรรณน่ะกลับมาขอนแก่น เออแล้วงานอำนาจกลับมาขอนแก่น เพราะว่า
คือมีสองชั่วโมงกับไป
มันเป็นงานสองชั่วโมงไง
อืม
วันที่สิบสองน่ะ แม่เนาะสู่เขา
สู่ๆพี่น้องนี่แหละบรรยากาศหลังเวทีนะครับแต่ละแผนกกำลังเตรียมความพร้อมอันนั้นเฮ็ดผมอันนี้แต่งหน้าก็อยู่นี่แผนกคอสตูมก็เตรียมชุด
อืม
นี่แหละอยู่ด้านหลังเวทีแหวงสิละมื้อนี้ใครแน่สูดีฝนบ่ตก
อืม
ชีวิตหมอลำเนาะ
ต้องมาเอาเนาะ
เออชีวิตหมอลำนี่สิละเจอฝนแน่เจอจังได๋ก็ว่าหนาว
พากันไปอาบน้ำอยู่น้ำวัดกับโรงเรียนนี่พี่น้องทุกมื้อนี่
ไปอาบที่สาพุ่นแล้ว
บ่
แม่นะครับ
นี่น้ำตกพี่น้องอากาศเดียวเดี๋ยวไทยผู้อื่น
ไม่น้ำตก หาเบิ่งน้องๆนุ่งๆ
นี่น้องอาม จะแต่งหน้าลิงเป็นพร้อมบ่
โอ้โห
เอาแม่นบ่
เขาจะเขาจ้าฝูงเนื้อมือนี่
ว่าแต่ผู้อื่น
เขาจะเขาฝูงนั่นจ้าครับครับเขาฝูงมานี่แหละครับเขาฝูง
นะจ้าภูมิวันนี้คอสตูมคนสวยของเรา
นอนรอทำงานค่ะ
อืมพร้อมบ่พร้อมบ่
ตอนนี้นั่งรอไปก่อนอีหยังก็ค่ะ
พร้อมบ่
พร้อมพร้อมอีหลีพร้อมทุกวัน พร้อมทุกมื้อ
เพราะมันคนเหนือ
คนเหนือคนเหนือ
คนเหนือเหนือ <laughs> คนเหนือแต่ว่าบ่เล่ามุมมุมอยู่พี่น้อง
เจ้า เบาดาวได้บ่
นี่ได้ได้
อ๋อโอเค
เอาเล่าได้ยินเสียงบ่เล่า
คนเหนือเขาอู้เด้อ
อันนี้ครับ เดอเซนเขาครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่พี่เดอเซน เรียนทำไม
นี่เมย่าค่ะ
เอ อ
ใครอยู่ลพบุรีมาให้กำลังใจหน่อยนะคะ
อันพุ่นผู้ใดพุ่นอยู่นั่น อย่าไปสิงกอกใหม่เด้อผู้นั้น
โอ้ย
บ่ได้ยินหรอก
อ๋อจะสวยไม่ใช่นะไม่ใช่นาตานีนะเนี่ย
บ่ เรื่อย นี่อันนี้น้อง
มันหกนะอย่างเงี้ย
น้องลูกกอกนะครับ
รู้ว่า
รู้ว่า เราคอตูมสุดรอของเขา
ขอตื่นสุดสุดรอกันนะ
สุดสวยสุดสวยโอ้ย เอากับผมยาวอย่างงี้ว่าสวย
เออสวยสวยแต่ละสวยเออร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 อกันได้
อันนี้รออยู่ นี่ อันนี้ผู้ใดนี่ น้องเปตองนะครับผม
โอ๊ย ไล่สดบ่
บออาทิตย์
อ๋อ
สวัสดีน้องเปตอง
หน้าแดงแน่เด้อ
เบื้องเล่นมุกไห้มันก็บ่เล่นเนี่ย
จะวีมเลยก่อน ฮะ
สวัสดีน้องเปตอง
ปิงปอง
อ๋อพิงปอง
หน้ากระสีแดงแน่เด้อค่ะ
เรียนสามรอบอ่ะดิ
เล่นนี่บ่ได้ยิน
เรียนเสย บาสเดียนไส้โซ่เสียวอีกแล้ว
ชายแท้แต่งหน้าครับ
ได้แบบแท่งนา
ชายแท้ครับ
มืดมาก กำลังกำลังพี่น้องใกล้แล้วผม นู่นนไก่ยุ่งสิละครับผม ห้าชั่วโมงเนาะ ก็เดินทางต่อ ผู้ใดแบบมีตำแหน่งหน้าที่ขับรถกันนอนครับผม พี่พี่อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้น้องเดียนหงายนะครับผม แล้วก็ พี่ฟ้าเฟี้ยง
สวัสดีค่ะ
พี่อันนี้ เรียนตลกว่าเป็น ย้อนมุกให้กับว่าเรียน
ค่ะ แค่หน้าก็ตลกมากพอแล้วค่ะ
พี่หญิง ตลก
ผู้ใดว่าแล้วตลกว่าเป็นนางเอก
มันนี่เรียนอยู่ใกล้บ้านประเทศนี่
แม่
จักโล
ค่าบ้านกับประมาณสามสิบสี่สิบอยู่
โอ้พ่อไก่กันทำ
แต่ว่าให้แตงอยู่ไกลๆไง สวนสวนแตงโมแม่ สาวสวนแตง
สาวสวนแตงแตงใจวาย
ว้าย
กำลังแต่งพี่น้อง
กำลังแต่งหน้าค่ะ
ให้หลายบ่ได้เพิ่นโอ้อยู่
เบานี้
อันนี้กำลังแต่ง
ต่อ อยู่คุยกับหนูก่อน
กำลังไล่สดพี่น้อง
เสียเบนเหรอ เสียเบนมาดิเบิง
ผู้ใดถ่ายคลิปอยู่
ให้หนากองจองนะ
โอ้ยถ่ายคลิปอยู่เพิ่งเรียน แล้วก็ พี่ผู้นะครับเป็นทางแอดมินเป็นทางคอสตูมนะครับผม มาซอยก่อนพี่น้องช่วงนี้อาจจะ นั่นนั่นนี่นี่เนี่ยพี่น้องอย่าลืมติดตามนะครับผม ฝากด้วยนะครับผม